ซีเมนต์อุดรอยรั่วซึมชนิดแห้งเร็ว มีคุณสมบัติยังไง ใช้งานยังไง ไปชมกันครับ ซีเมนต์อุดรอยรั่วซึมชนิดแห้งเร็วนะครับ ใช้สำหรับอุดรอยแตกร้าวบนพื้นคอนกรีต เช่น อ่างเก็บน้ำ ผนังคอนกรีต หรือท่อน้ำต่างๆนะครับ มีคุณสมบัติพิเศษคือใช้งานง่าย แห้งตัวเร็ว ให้แรงยึดเกาะที่ดีเยี่ยม สามารถใช้งานในขณะน้ำไหลผ่านได้นะครับ หรือใช้งานในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียสได้นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้งานก็จะมีภาชนะผสม ผ้าเช็ดทำความสะอาด เกียง สุดท้ายนะครับคือถุงมือนะครับ ก่อนจะเริ่มงานควรทำความสะอาดพื้นที่ไม่ให้มีฝุ่น หรือคราบตะไคร่น้ำ หรือสิ่งแปลกปลอมอื่นๆนะครับ หากเป็นรอยแตกขนาดเล็กควรเจาะขยายรอยให้มีขนาดไม่ต่ำกว่า หนึ่ง นิ้วก่อนนะครับ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สามารถยึดเกาะได้ดีนะครับ ผสมซีเมนต์อุดรอยรั่วซึมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วนโดยประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย มิลลิลิตรนะครับ หรือกะปริมาณตามความเหมาะสมของพื้นที่ใช้งานให้มีลักษณะข้นเหนียว สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะครับ ควรผสมให้เสร็จภายในเวลาไม่เกิน สอง นาทีนะครับ ปั้นซีเมนต์ที่ผสมเสร็จแล้วให้เป็นก้อนกลมแล้วอุดรูในทันที กดค้างไว้สักครู่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาที ให้ซีเมนต์เซ็ตตัวนะครับ หากบริเวณรอยน้ำรั่วมีน้ำไหลแรงให้กดค้างไว้ สองถึงสาม นาทีนะครับ จากนั้นใช้มือลูดเค้นให้เนื้อซีเมนต์อุดเต็มตามร่อง และใช้เกียงปรับแต่งผิวหน้าให้เรียบนะครับ ซีเมนต์จะแห้งตัวภายใน สามถึงห้า นาทีนะครับ ไม่เป็นพิษ สามารถใช้กับแท้งน้ำ ห้องใต้ดิน ห้องน้ำ สระว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ การทำงานช่างควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์และเครื่องมือที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ เพื่อความปลอดภัยและคุณภาพงานที่ออกมาดีนะครับ